เร่งดีนักใช่ไหม อืมโผล่มาเร่งอยู่นั่นแหละนี่ นี่นี่ นี่แน่อร่อยเลยแหละทีนี้ โอ้โห กินไก่ทอด เค เอฟ ซี ซะด้วย ชอบกินดีนักใช่ไหมไอ้หนังไก่กรอบเนี่ย ไหนลองดิ อืมอร่อยจริงว่ะ อืม ไหนไหนไหนอะ มาส่งอาหารครับผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่มาส่งอาหารช้าพอดีว่าที่ร้านลูกค้าเยอะมากเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับอาหาร ทานน่าอร่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวค่ะ น้ำดื่มค่ะฉันให้ ขับรถส่งอาหารให้ลูกค้าทั้งวันคงเหนื่อยแย่
นิดหน่อยครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะสู้ๆนะคะ
ครับ โถอะไรวะ ให้แค่น้ำเปล่าขวดเดียวเนี่ยนะ แทนที่จะให้ทิปห้าสิบบาทร้อยบาท เซ็งใช่ไหม นี่คงคิดจะดูถูกพนักงานส่งอาหารแล้วสิท่า
เฮ้ย อี อะไรยืดๆเหนียวๆเหมือนน้ำลายเลยอะ ด้วย
เฮ้ย ผมสั่งไก่กรอบมาแต่หนังไก่มันหายไปหมดเลยอะดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย ผมว่าเหมือนมีคนกินไปแล้วแน่ๆเลยอะ
ฉันว่า ต้องเป็นคนส่งอาหารคนเมื่อกี้แน่เลย
อะไรเนี่ย แบบนี้ก็ต้องโดนหักเงินอีกแล้วแน่ๆเลยอ่ะ โอ้ยเอาไงดีเอาไงดี อ๋อ นึกออกแล้ว เรียบร้อยคนอะไรทั้งหล่อทั้งฉลาด
นี่ ทำไมคุณเพิ่งมาส่งอาหารล่ะฉันรอเป็นชั่วโมงแล้วนะแล้วอีกอย่างอาหารก็คงจะเย็นหมดแล้วอะแบบเนี้ยฉันไม่เอาหรอกนะแล้วเดี๋ยวฉันอะจะส่งคอมเพลนนายด้วย
ผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่มาส่งช้า พอดีว่าระหว่างทางมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดหน่อยครับก็เลยมาช้าครับผมผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ นี่ครับ
เอ้า นี่คุณบาดเจ็บเหรอฉันไม่รู้อะฉันขอโทษ งั้นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ ผมต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ
เอ้าเดี๋ยวคุณเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวคุณเอาเงินเนี่ยเอาไว้ล้างแผลแล้วกันนะ
ไม่เป็นไรครับผมเกรงใจครับ
เอาไปเถอะนะ
ไม่ได้ครับไม่ได้จริงๆครับ
งั้นคุณอะเอาเงินไปหมดนี่เลยละกัน เอาไว้ไปล้างแผล แล้วคราวหน้าก็ระมัดระวังด้วยล่ะ
ครับขอบคุณนะครับ พวกโง่ หลอกแค่เนี่ย ก็เห็นใจกันละ วันนี้มันโชคดีจริงๆเลยว่ะ เลยเวลากินข้าวนี่ว่ะ หิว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  ไหนดูดิ ลูกค้าที่น่ารักมีอะไรให้กินมั่งวันนี้ หมูปิ้ง ลูกชิ้นทอด โอ้ยน่าเบื่อ เฮ้ย สปาเกตตี้ของโปรด อืม กินสปาเกตตี้กับหมูปิ้งดีกว่าลาบปากอุ้ย กินแค่ไม้สองไม้ลูกค้าไม่รู้หรอก อืม เรียบร้อย ทั้งอิ่มทั้งอร่อย แถมไม่ต้องเสียเงินสักบาทอีก คุ้มจัด
แหมแหม ร้ายไม่เบาเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่
อะไรวะ แกเป็นใครเนี่ยกล้าดีไงมาผลักฉันฮะ
ทำเป็นอ่อนแอแกทำอะไรไว้อะแกคงจะรู้ตัวแกเองดีสินะ หรือจะให้ฉันอะประจานแกดีล่ะ
แกพูดอะไรฮะ
คนอย่างคุณอะโดนแบบเนี้ยมันยังน้อยไปด้วยซ้ำ นี่คุณทำงานบริการนะกล้าทำแบบนี้กับลูกค้าได้ไงไม่มีคุณธรรมมาซะเลยแล้วไม่ต้องห่วงนะฉันแจ้งพฤติกรรมของคุณไปที่บริษัทคุณเรียบร้อยแล้ว
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยคือ สองคนนี้เขามารังแกผมครับผมเป็นแค่พนักงานตาดำๆไม่มีทางสู้ครับผมเป็นแค่พนักงานส่งอาหารแล้วมาส่งเขาช้าแค่สองสามนาทีเอง แล้วพวกเขาก็มาลุมด่าผมเลยครับ
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพ่อหนุ่มไม่ต้องร้องจ้าเดี๋ยวฉันเนี่ยช่วยเคลียร์ให้จ้า พวกคุณคะเขาส่งอาหารช้าแค่สามนาทีเองค่ะทำไมต้องทำแบบนี้ด้วยล่ะคะมันเกินไปหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ เขาขับรถตากแดดตากลมทั้งวันน่าสงสารตายนะคะ เห็นใจเพื่อนมนุษย์หน่อยสิคะ
นั่นนะสิคะคนดีๆทำงานสุจริตแบบนี้เราต้องสนับสนุนค่ะใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
พวกคุณใจเย็นก่อนนะคะเราสองคนไม่กล่าวหาใครง่ายหรอกค่ะ ถ้าไม่มีหลักฐาน
หลักฐานทั้งหมดอะ ฉันส่งให้บริษัทแกเรียบร้อยแล้ว ทีเนี้ย แกดิ้นไม่หลุดแน่ ทีนี้พวกคุณจะเชื่อเราหรือยังครับ แกรอรับผลกรรมได้เลย
พวกแก พวกแกเป็นใคร มีสิทธิ์อะไรมาทำกับฉันแบบนี้ฮะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆอ่ะพวกแกมาในเรื่องของฉันวะ
เพราะว่ามีคนแบบคุณนี่ไง คนดีๆที่เขาตั้งใจทำงานบริการ ถึงต้องมาเดือดร้อนแล้วได้รับผลกระทบจากสิ่งที่คุณทำอ่ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ
จะหนีไปไหน
ไม่ต้องตามไป คนแบบนั้น ไม่ต้องไปให้ค่ามันหรอก เออคุณคะ เปิดแอร์หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ย ไปแค่นี้จะเปิดแอร์ทำไม สี่ร้อยห้าสิบบาท จะจ่ายไงสดหรือโอน
สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอคะ แต่ปกติฉันนั่งมาแค่ร้อยห้าสิบบาทเองนะคะ
ก็ดูเธอดิกระเป๋าเยอะแยะเต็มรถไปหมดขนของขึ้นรถฉันเยอะขนาดนี้ฉันก็ต้องคิดเพิ่มดิ ไหนกระเป๋าจะขูดรถฉันอีก และน้ำหนักเยอะขนาดนี้ต้องเสียเวลาไปเติมลมยางอีกสี่ร้อยห้าสิบมันจะคุ้มไหมเนี่ย
แต่ว่า กระเป๋าฉันก็ไม่ได้ขูดรถคุณเลยนะคะ อีกอย่างน้ำหนักไม่ถึงยี่สิบกิโลด้วยซ้ำ แบบเนี้ยมันโกงกันชัดๆค่ะ
โกงอะไรฉันขับแบบนี้มาเป็นสิบสิบปีใช้กฎแบบนี้มาตลอดเธอจะจ่ายมาดีๆไหม ถ้าไม่จ่ายฉันจะล็อกรถแล้วนะ
เดี๋ยวสิ ฉันจ่ายก็ได้ค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ โอนแล้วค่ะ
เสียเวลาไปรับลูกค้าคนอื่นหมด คุย
พี่ครับ เออบนรถพี่มีน้ำไหมพี่ พี่ พี่บนรถมีน้ำไหมพี่ พี่บนรถมีน้ำไหมพี่ พี่
ขับรถอยู่จะมาสะกิดได้ไงฮะอยากตายไงฮะ
ขอโทษครับ ขอโทษครับพี่
บนรถนี่ไม่มีน้ำ ถ้าอยากจะได้น้ำก็ต้องวนรถกลับไปเอา ร้านมันอยู่ไกลเสียเวลาด้วย
งั้นเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปลายทางไปร้านที่พี่ว่าก็ได้ครับ
ไม่ได้
พอดีว่าผมจะต้องกินยาพี่
ไม่ได้ไม่เข้าใจหรือไงมันเป็นทางผ่านบ้านฉันเปลี่ยนไม่ได้
ไม่ได้นะพี่ พี่ทำแบบนี้มันไม่ มันไม่ถูกนะพี่
ได้ดิทำไมจะไม่ได้เดี๋ยวฉันจะวนรถกลับไปแล้วแกก็จ่ายเงินฉันเพิ่มมา โหล
ฮัลโหลครับพี่ โทรศัพท์ผมอะตกในรถพี่
นี่โทรศัพท์ของแกเองเหรอ
ใช่ครับ เอ่อ โทรศัพท์ของผมเองพี่ พี่ช่วยเอามาคืนให้ผมหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมให้ค่าน้ำมันพิเศษพี่ห้าร้อยเลย
แค่ห้าร้อยมันจะไปพออะไร เดี๋ยวฉันคิดราคาพิเศษให้เลยพันหนึ่งเดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้
พันหนึ่งเลยเหรอพี่
ฉันก็ยุ่งๆไม่ได้มีเวลาไปส่งให้หรอกนะ ขับรถไปมาค่าน้ำมันมันก็ตั้งเท่าไหร่แล้วจะไม่เอาก็ได้นะฉันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยว เออพี่ พันหนึ่งก็พันหนึ่งครับ
ต้องอย่างนี้ดิค่อยคุยกันง่ายหน่อย ตกลงพันหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้เดี๋ยวนี้เลย นี่มันพรหมลิขิตชัดๆเลยคุณว่าไหมครับ เราสองคนเจอกันอีกแล้วนะ อากาศร้อนขนาดนี้ใส่เสื้อแขนยาวแบบนั้นไม่ร้อนแย่หรอครับ
เออ คุณคะ ช่วยลดกระจกลงให้หน่อยได้ไหมคะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับพอดีว่ากระจกข้างนั้นมันเสียเนี่ยเอาลงไม่ได้หรอกแล้วแอร์ก็ดันมาเสียอีกคุณช่วยทนร้อนเอาหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ อุ้ย ขาวจริงๆเลยอุ้ย ขาวๆชัดๆแบบเนี้ยคงขายได้เงินเยอะแน่ๆ
คุณคะ เพื่อนฉันดื่มมานิดหน่อยฝากคุณไปส่งเพื่อนที่บ้านฉันหน่อยนะคะ
ดื่มจนเช้าขนาดเนี้ยไม่หน่อยแล้วละมั้ง แต่ไม่ต้องห่วงนะน้องคนคุ้นเคยกันเดี๋ยวพี่ไปส่งให้ถึงบ้านเลย
ขอบคุณค่ะ
ดื่มจนเมาหนักขนาดเนี้ยคงไม่รู้สึกตัวแล้วละมั้ง <laughs> แม่เสือสาว ดื่มหนักขนาดเนี้ย ดื่มน้ำให้ชื่นใจหน่อยไหมล่ะครับ เฮ้ยนี่แกเป็นใคร แค่ห้าร้อยมันจะไปพออะไรเดี๋ยวฉันคิดราคาถูกๆให้เลยพันหนึ่งเดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้ <laughs> สวยแน่
เออ คุณคะ ฉันขอเบอร์โทรคุณไว้หน่อยได้ไหมคะ วันหลังอะถ้าฉันจะไปไหนฉันจะโทรบอกให้คุณมารับวันนี้เราบังเอิญเจอกันพอดีต่อไปอะฉันจะโทรเรียกให้รถคุณมารับนะคะสะดวกดี
ได้สิจ้าน้องดีเลยแหละ นี่พวกแก
เพราะโลกนี้มีคนแบบคุณไงคนอื่นเขาถึงกลัวการขึ้นรถแท็กซี่ นี่คุณรู้ไหมสิ่งที่คุณทำอยู่มันทำคนอื่นเขาเดือดร้อนแค่ไหน
คนให้บริการแบบคุณน่ะแต่กลับทำตัวไม่ดีแบบเนี้ยคุณรู้ไหมว่าเพื่อนร่วมอาชีพของคุณน่ะ คนที่เขาอ่ะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกเขาลำบากกันแค่ไหนชื่อเสียงเขาต้องมาแปดเปื้อนเพราะคนแบบคุณเนี่ย
พวกเราไม่ปล่อยคุณไปแน่
นี่ พวกแก
คุณอาจจะโดนแอบถ่าย โดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้
ยกเท้าหน่อยนะครับ โทษทีนะครับ ยกเท้าหน่อยนะครับ เชิญครับ เอ้ย คุณครับ ยกเท้าหน่อยนะครับ
จะดีเหรอคะ ฉันว่าคุณช่วยเอาไม้ถูออกไปก่อนได้ไหมคะ
คือผมถูตรงนั้นไปแล้วพื้นมันลื่นนะครับ ข้ามไปได้เลยครับ ผมไม่ถือ
ค่ะ
เออเดี๋ยวค่ะคุณ คุณโดนแอบถ่ายใต้กระโปรงอยู่รู้ตัวไหมคะ
ฮะ นี่คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม
ว่าไงนะ คุณพูดว่าไงนะครับ
ไม่ต้องมาเล่นละครเลยนะ คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม ไม้ถูเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะที่ตั้งเยอะตั้งแยะคุณไม่ยอมหลบให้ฉัน คุณจงใจให้ฉันเดินข้ามไม้ถู
ถ้าเธอยังไม่ยอมหยุดพูด ฉันไม่ปล่อยเธอไว้แน่
นี่คุณ คุณคิดว่าตัวเองสวยขนาดนั้นเลยเหรอถึงได้คิดว่าคนอื่นน่ะจะแอบถ่ายคุณน่ะ
คุณครับ ผมเป็นแค่พนักงานธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งอ่ะ ผมจะไปทำเรื่องอะไรแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
นี่คุณหยุดเล่นละครได้ละไม่ต้องมาทำตัวน่าสงสารเลยนะ คุณทำอะไร คุณรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วอ่ะ คุณแอบถ่ายฉันใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ ฉันสังเกตมาสักพักแล้ว ถ้าผู้หญิงใส่กระโปรงคุณจะให้พวกเขาก้าวขาข้ามไม่ถูกคุณไป
ยกเท้าหน่อยนะครับ
แต่ถ้าใส่กางเกงคุณจะหยุดถูแล้วก็ให้พวกเขาเดินผ่านไปได้ง่ายๆ
คุณคะ แถมไม่พอนะคะ ผู้ชายคนนี้ค่ะ เขาขู่ฉันว่าถ้าฉันไม่ยอมหยุด เขาจะไม่ยอมปล่อยฉันค่ะ
คุณผู้หญิงครับ น้องสาวของผมอ่ะเขาก็อายุพอๆกับพวกคุณสองคนนะครับ ผมจะไปทำอะไรแบบนั้นได้ยังไงล่ะครับ
ร้องไห้เลยค่ะคุณ เฮ้ย คุณคะ อย่าร้องนะคะ ไม่ต้องร้องนะคะ ถึงเขาจะแอบถ่ายคุณจริงๆอะแต่เราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีค่ะ ผู้หญิงอย่างเราคงทำได้แค่อดทนค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ
เฮ้ยนี่ร้องไห้จริงๆเลยเหรอเนี่ยหรือว่าแกแอบถ่ายเขาจริงๆอ่ะ
ไม่ใช่นะผมไม่ได้ทำนะ คุณจะร้องไห้มันได้อะไรขึ้นมาเนี่ยหยุดร้องเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำอะไรของคุณเนี่ยปล่อยเดี๋ยวนี้เลยนะปล่อยปล่อย
นี่ไงหลักฐาน
นี่แกแอบถ่ายจริงๆเหรอเนี่ยไอ้โรคจิต
แม่เสือสาวว้าว นี่มันเขตรับผิดชอบฉันนี่ แกมาแย่งงานฉันได้ไงเนี่ย หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้โรคจิตหยุด